ชอบในรูปร่างหน้าตาชอบในเงินทองชอบสิ่งของ หรือชอบน้ำเสียงของเขาได้ฟังเสียงแล้วมีความสุขชอบกลิ่นของเขาชอบสัมผัสของเขาได้อยู่ใกล้ได้สัมผัสก็มีความสุขก็นำพาให้ไปแย่งคนรักของคนอื่นไปแย่งสามีแย่งภรรยาของคนอื่นมาก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้ไปสร้างกรรมขึ้นมา สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมนะครับในเรื่องที่คุณผู้ชมถามมาเกี่ยวกับคนที่เป็นชู้นอกใจ ไปแย่งสามีไปแย่งภรรยาหรือนอกใจสามีนอกใจภรรยา ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเปรตจริงหรือไม่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้อย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเราเองต้องเข้าใจในเรื่องของกรรมก่อนนะครับว่าการที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์นี้ก็เป็นเพราะกรรมเก่าฉะนั้นในปัจจุบันนี้เราเองก็ได้วิบากหรือได้ผลจากการกระทำกรรมนั่นเอง เหมือนอย่างที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสรู้ในยามแรกพระองค์ก็ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ก็คือการระลึกชาตินั่นเอง การระลึกชาติได้นั้นทำให้พระพุทธองค์รู้ว่าความเป็นเราตามสมมุติณปัจจุบันหรือที่พระพุทธองค์ท่านเรียกว่าสัตว์นี้สามารถเคลื่อนจากโลกนี้แล้วไปสู่โลกอื่นได้ และเคลื่อนจากโลกอื่นมาสู่โลกนี้ได้ พระองค์ก็รู้ว่าเกิดจากกรรมคือในยามที่สองพระพุทธองค์ก็ได้จุตูปปาตญาณคือได้ตาทิพย์การได้ตาทิพย์นี้ทำให้พระพุทธองค์ท่านรู้ในเรื่องของการเคลื่อนและการเกิดก็คือสัตว์หรือความเป็นเราที่ยังมีการยึดติดยังมีอุปทานหรือยังมีตัณหาความอยากยังมีความกำหนัดยังมีความเพลินอยู่กับขันธ์ห้าเมื่อขันธ์ห้าในโลกนี้มันเกิดขึ้นมามันแก่แล้วมันก็ตายไปคือมันแตกสลายหรือมันดับไป ความเป็นเราหรือสภาวะที่เป็นสัตว์ที่ยังมีการยึดติดอยู่จากการที่ยังสร้างกรรมทั้งการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจ กรรมดีและกรรมชั่วนี้ก็นำพาให้ไปเกิดใหม่หรือไปอุปบัติใหม่ก็คือเปลี่ยนจากโลกนี้ไปสู่โลกอื่นก็ไปได้ขันธ์ใหม่ไปได้อายตนะใหม่ตามแต่กรรมที่ได้ทำเอาไว้ซึ่งกรรมหลักๆก็จะมีกรรมดีกรรมชั่ว ถ้าเป็นกรรมดีก็อาจจะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีหนึ่งหรืออาจจะไปเกิดเป็นเทวดาแต่ถ้ากรรมชั่วก็จะตกลงไปในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยและเหตุปัจจัยที่นำพาให้เรานั้นกระทำกรรมดีกรรมชั่วหรือสร้างกรรมอยู่ตลอดก็เกิดจากกิเลสนั่นเองกิเลสก็คือตัวความชอบความพอใจหรือความใคร่ความกำหนัดหรือความเพลินนั่นเองเมื่อยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ก็ยังมีการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจทั้งดีและก็ทั้งชั่ว ส่วนเหตุที่นำพาให้ยังมีกิเลสอยู่ก็เกิดจากขันธ์หรือเกิดจากอายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไปกระทบกับอารมณ์ภายนอกอยู่ตลอดเวลาก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือธรรมารมณ์ก็คือเรื่องราวต่างๆอยู่ตลอดเวลาการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่แบบนี้ก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกคือเกิดเวทนาทำให้มีความสุขทำให้มีความทุกข์หรือทำให้เกิดความรู้สึกเฉยๆไม่ทุกข์ไม่สุขเมื่อเกิดเวทนาเกิดความรู้สึกขึ้นอย่างเช่นมีความสุขก็จะเกิดความชอบใจก็จะเกิดการผูกชอบมีสังโยชน์ถูกใจในสิ่งที่น่ารักน่าใคร่น่าปรารถนาทั้งรูปเสียงกลิ่นรสหรือโผฏฐัพพะ อย่างเช่นที่หลายๆท่านเองที่นอกใจสามีนอกใจภรรยาก็เป็นเพราะไปชอบในสิ่งที่สวยงาม ไปหลงอยู่กับคนอื่นที่มีรูปงามรูปหล่อรูปสวยหรือไปชอบกลิ่นของเขาได้สัมผัสเขาได้อยู่ใกล้เขาหรือได้ฟังเสียงเขาเขาพูดเพราะก็เลยเกิดความกำหนัดเกิดความใคร่ติดอกติดใจก็จะนอกใจสามีหรือนอกใจภรรยาได้ หรือบางด้านเองก็อาจจะไปชอบสามีของคนอื่นไปชอบภรรยาของคนอื่นเพราะว่าภรรยาเขาสวยสามีเขาหล่อหรือสามีเขารวยก็เกิดความชอบในรูปร่างหน้าตาชอบในเงินทองชอบสิ่งของ หรือชอบน้ำเสียงของเขาได้ฟังเสียงแล้วมีความสุขชอบกลิ่นของเขาชอบสัมผัสของเขาได้อยู่ใกล้ได้สัมผัสก็มีความสุขก็นำพาให้ไปแย่งคนรักของคนอื่นไปแย่งสามีแย่งภรรยาของคนอื่นมาก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้ไปสร้างกรรมขึ้นมา หรือแม้แต่อาจจะไม่ได้แย่งสามีเขาไม่ได้แย่งภรรยาเขาไม่ได้ก็อาจจะเกิดความทุกข์เกิดความขัดใจเกิดการกระทบกระทั่งเกิดความโกรธเพราะไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาแบบนี้ก็เป็นการสร้างกรรมไม่ดีนำพาให้ตัวเองนั้นได้รับความทุกข์คนอื่นก็ได้รับความทุกข์ด้วยเช่นกันอย่างที่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่ามนุษย์เราเมื่อตายจากโลกนี้แล้วการที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นั้นมีน้อยแค่เศษดินปลายเล็บเพราะว่าเราเองไม่เข้าใจในเรื่องของกรรม ฉะนั้นในแต่ละวันจึงกระทำทางกายทางวาจาและทางใจอยู่ตลอดเวลาคือสร้างกรรมอยู่ตลอดเวลาจากการที่ตาไปเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจนึกคิดเมื่อเกิดการกระทบแบบนี้เมื่อมีความรู้สึกชอบไม่ชอบหรือรู้สึกเฉยๆก็จะมีอารมณ์ภายนอกนั้นมาผูกจิตอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นเมื่อผูกชอบหรือผูกไม่ชอบก็ตามหรือแม้แต่เฉยๆก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดความจงใจเกิดเจตนาเกิดการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจคือสร้างกรรมอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นหลายๆท่านเองที่นอกใจสามีนอกใจภรรยาหรือไปแย่งคนรักแย่งสามีแย่งภรรยาของคนอื่นเหตุก็เพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละที่ไปหลงอยู่กับอารมณ์ภายนอกหรือไปหลงอยู่กับสามีคนอื่นไปหลงอยู่กับภรรยาคนอื่นหรือไปหลงอยู่กับคนที่เราชอบก็เลยเป็นเหตุปัจจัยทำให้นอกใจคนรักของตัวเองนอกกายนอกใจสามีนอกกายนอกใจภรรยาฉะนั้นเมื่อสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างใด เรานั่นแหละจะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้นพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าผู้หญิงที่นอกกายนอกใจสามีของตัวเองนอกกายนอกใจคนรักของตัวเองเมื่อตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นเปรตที่ไม่มีผิวหนังซึ่งจะเป็นเปรตที่ทุกข์ทรมานมากเพราะจะมีเหยี่ยวมีแร้งหรือสัตว์ใหญ่ๆที่คอยตามจิกกินจิกสับอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นเมื่อไม่มีผิวหนังก็เป็นเปรตที่ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมากก็เหมือนกับการที่ไปนอกใจคนรักก็ทำให้คนรักนั้นทุกข์ทรมานใจฉะนั้นเมื่อตายไปไปเกิดเป็นเปรตที่ไม่มีผิวหนังก็เลยได้รับความทุกข์ทรมานจากกรรมที่ตัวเองกระทำเอาไว้ก็จะถูกเหยี่ยวถูกนกแร้งหรือสัตว์ต่างๆนั้นคอยจิกกินจิกสับอยู่ตลอดเวลาทำให้ได้รับความทุกข์ทรมานได้รับความเจ็บปวดเป็นอย่างมากส่วนผู้ชายที่ไปแย่งภรรยาของคนอื่นหรือไปแย่งคนรักของคนอื่นพระพุทธองค์นั้นตรัสว่าตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นเปรตที่อยู่ในหลุมอุจจาระที่มีแต่อุจจาระท่วมมิดหัว จะได้รับความทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเปรตไม่พอแถมไปเกิดเป็นเปรตที่อยู่ในหลุมอุจจาระและก็ท่วมมิดหัวท่วมทั้งหัวซึ่งก็มีแต่กลิ่นเหม็นเป็นเปรตที่ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างมากนี่คือวิบากจากการที่ไปแย่งคนรักของคนอื่นไปแย่งภรรยาของคนอื่นฉะนั้นหลายๆท่านเองที่กระทำกรรมไปแล้วถ้าเห็นโทษโดยความเป็นโทษก็ทำคืนตามธรรมคือกลับตัวกลับใจ แล้วก็สำรวมระวังอย่าไปทำอีกก็จะเป็นความเจริญของคนนั้นแต่ถ้าเห็นโทษแบบนี้แล้วก็ยังไม่กลับตัวกลับใจก็ไม่มีใครช่วยอะไรได้เพราะว่าเราไม่เข้าใจในเรื่องของกรรมเราไม่แยบคายในเรื่องของกรรมฉะนั้นเราสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างใดเราก็จะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้นเราสร้างกรรมที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความทุกข์ก็เหมือนกับการขุดหลุมฝังตัวเองแน่นอนว่าเราก็ย่อมจะได้รับผลแห่งกรรมนั้นไม่มีใครที่จะมารับแทนเราได้ฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะกลับตัวกลับใจได้ก็กลับตัวกลับใจแล้วก็สำรวมระวังต่อไป ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่อยากรู้ว่าคนที่นอกกายนอกใจสามีนอกกายนอกใจภรรยาหรือไปแย่งสามีแย่งภรรยาแย่งคนรักของคนอื่นตายไปแล้วไปเกิดเป็นเปรตจริงหรือไม่ซึ่งพระพุทธองค์ก็ตรัสเอาไว้ก็เป็นเรื่องจริงฉะนั้นก็อย่าสร้างกรรมที่จะนำพาให้ตัวเองเป็นทุกข์ครับกลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนและมาสนับสนุนทุกช่องทางก็ขอให้ทุกท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมอนุโมทนาบุญครับ